รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 เสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนปีใหม่มีพรจากใจของสสธทและกสธทถึงสมาชิกกว่า 200,000 ราย รวมถึงคนไทยทั่วโลกด้วยไง <laughs> I will tell you
สุขใดไหนจะเท่า
วันขึ้นปีใหม่
เปลี่ยนพศใหม่เปลี่ยนใจหรือยัง บอกผมสักครั้งสัก
ปีเก่าผ่านไปโพยไพร
หายหมดแล้ว
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กัน
ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกทุกศาสนา จงดลบันดาลให้ผู้บริหารศูนย์ประสานงานฝ่ายจัดการศูนย์ประสานงานและสมาชิกพร้อมคนไทย ทุกคน รวมถึงคณะกรรมการสมาคมและกสธท.จง มีแต่ความสุขสำราญ ด้วยลาภยศสรรเสริญบารมี สำลิดผล ในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกสิ่งทุกประการสมบูรณ์พร้อมด้วยโชคลาภและเงินทองสมหวังดังใจเทินจิตเตนะนิยติโลโก โลกหรือชีวิตหมุนไปตามความคิด ปีใหม่แล้วขอให้ท่านคิดดีทำดีปฏิบัติชอบ ท่านก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดี ขอให้ลายล้อมด้วยกัลยาณมิตรที่ดีและมีพลังบวกทุกๆคนครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ขณะที่ทีมผู้บริหารสสธทและกสธทได้ร่วมอวยพรให้กับสมาชิกทั่วไทยอีกครั้งหนึ่ง
เปลี่ยนพศใหม่ใจยังมีเลือน กี่ปีกี่เดือน
สุขสันต์วันปีใหม่ 2568 Happy New Year 2025 ปีเก่าผ่านไปปีใหม่ผ่านมา
ขอให้สุขทุกอุลานะน้องผี
จะอยู่เหนืออยู่ใต้ก็ดี
ตะเวนออกกลางอีสานจง happy ทุกคนเด้อ
สิ่งร้ายหายหน้าไปหมดแล้ว
จงคลาดแคล้วโพยภัยทั้งน้อยใหญ่
สิ่งดีๆจงมีมาทุกวันชัย เฮ้ย
เป็นปีใหม่ที่ดียิ่งอีหลีเด้อ
มะโรงงูใหญ่ไหลเคลื่อนคล้อย
เห็นงูน้อยมะเสงเพ่งดังว่า
คิดอีหยังขอให้สมดังจินตนาเด้อจ้า
ช่วยชักพาสิ่งดีๆมีเนืองนอง
ทั้งลาภยศงดงามอลามก้อง
ทุกคนจ้องดูเราเขาไม่เหมือน
จงเปี่ยมสุขทุกที่ไม่ลบเลือน สุขทุกเดือนคืนวันปีที่ต้องการ
น่าจะบอกให้
ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ส่งปีเก่าแล้วเรารวมใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย
ขอความสุขจงเกิดแก่
พี่น้องเรา
รวมถึงคนไทยทั้งประเทศและ
พี่น้องทั่วโลก ขอให้สสธทและกสททจง
หมดสิ้นกันทีปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าจากเราคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกาล เฮ สุขใหม่ทั่วกาล
รื่นเริงทะเลิงสุขใหม่
ถ้ารื่นเริงทะเลิงสุขใหม่
ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้และไม่มีองค์กรไหนจะแกร่งเกินสสธทและกสททอีกแล้วนะ <laughs> จะบอกให้
ความแกร่งคือการลุยในทางที่ไม่มีใครกล้า คือความพร้อมทำเพื่อคนอื่น คือความทุ่มเททำความฝันให้เป็นจริง ใหม่ Ford Ranger ราคาพิเศษ 799,000 บาทถึง 31 ธันวาคมนี้
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่